นี่ถ้าเกิดว่าคนนี่ถ้าเกิดว่าคนเดียวนี่ไม่กล้านะเนี่ย มันเว้ง
แม่แม่ไม่ลงจะอะไรเฮ้ยไปลงมา แม่ลงเร็ว
นี่มาเที่ยวนี่ดีนะ เจอคนที่ชอบสนุก ถ้าบางคนมาบางทีนะเจอคนหน้าบึ้งบึ้งตึง
อย่าส่งเสียงใช่ไหม
เสียงก้อยมันวังเวงว่ะ
ไม่ไม่ไม่สาดน้ำใส่หน้ากันเดี๋ยวสำลัก
มันก็เหมือนเราเคยล่องอ่ะอันนี้ยังไม่เชี่ยว
อย่าให้น้ำ
อย่าอยู่หน้าแพขนุนออกมา
ขนุนขนม
ถนนอย่าเอาน้ำอย่าปล่อยให้น้ำเข้า
ปากนะลูกนะ
เข้าแล้วบ้วนออกนะ เนี่ยดูมันเลอะเนี่ย
เผื่อน้ำมีเชื้อโรคนะขนมไม่กินน้ำนะ
น้ำ
ไปทางไหนกันเนี่ย
หนุนหนุนฟังหรือเปล่าลูกเนี่ยน้ำมัน
เชื้อโรคเข้าปากนะ
อย่าให้น้ำเข้าปากลูก
น้ำมันออกออกดำๆอย่างเงี้ยเป็นฟองๆเนี่ย
ถ้าเชื้อโรคเข้าปากเรากัดเชื้อโรคเลยนะ
สบาย
เชื้อโรคเลย
เนี่ยน้ำ
กัดไม่ได้เป็นอากาศ
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวน้ำเข้าปาก
กัดเชื้อโรค
แล้วก็ทำอย่างนี้เลยดิไม่เป็นไรเพราะหนูมีเขี้ยวอยู่
อย่าออกมาอย่าอยู่หน้าแพ บอกก็อย่าอยู่
อากงเข้ามา
อากง
ใช่ใช่ใช่
หลบนะน้ำ
อากงอย่าพาเด็กไปไกลเว้ยอากง
น้ำวนจริงๆอ่ะตรงนั้น
ไอ้ก้นจะมีผู้หญิงขึ้นมาจากน้ำ
อากงอย่าพาเด็กไปไกล
โอ้น้ำวนจริงๆอ่ะดู
ขนุนเข้ามาตรงกลาง